เว็บเถื่อนก็เปรียบเสมือนปลิงที่เกาะสูบเลือดสูบเนื้อคนเรา โดยคนในที่นี้ผมขอยกมาถูกแทนด้วยวงการอนิเมะ ปลิงตัวนี้ครับได้มีความสัมพันธ์แบบปรสิตนี้มาอย่างยาวนาน ซึ่งพวกคุณคุณที่เข้าไปอุดหนุนเว็บพวกแม่งพวกแม่งเนี่ยก็คือสารอาหารที่ปลิงนั้นรับเข้าไปหล่อเลี้ยงการดำเนินชีวิตมาจวบจนปัจจุบัน นี่กูอุปมาอุปไมยยังไงวะเนี่ย คุณเออคุณฟังคุณเข้าใจไหมขณะผมพูดผมยังไม่เข้าใจเลย กล่าวคือไอ้เว็บเถื่อนเนี่ยแม่งเป็นปรสิตสูบเลือดสูบเนื้อวงการอนิเมะ ทำให้วงการเขาเสียหายโดยที่พวกแม่งเนี่ยก็ได้ค่าโฆษณาจากเว็บบอลเว็บพนันเว็บยิบกันเหี้ยอะไรของแม่งเนี่ยจากพวกคุณคุณที่เข้าไปคลิกดูเมะฟรีๆนั่นแหละฮะเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนนะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการดูอนิเมะ ถูกลิขสิทธิ์ทั้งช่องทางที่ตามรายซีซั่นและไม่ก็ตามโดยลำดับแรกนะฮะเราจะมาดูกันว่าอนิเมะในซีซั่นนี้เนี่ยมีเรื่องใดบ้างที่คุณสามารถรับชมกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์อ่าตัวแรก เอ เอส Play นะฮะเพียงแค่คุณใช้เน็ตของ เอ เอส คุณก็ได้ดูอนิเมะแบบฟรีๆแล้วฮะซึ่ง เอ เอส Play เนี่ยทำการ co กับ Aniplus Asia นะฮะซึ่งในแต่ละซีซั่นเนี่ย Aniplus Asia ก็จะส่งมอบอนิเมะบางส่วนบางส่วนเท่านั้นนะฮะโดยส่งมาที่ เอ เอส Play ก็อาจจะมีสัก สองสาม เรื่องก็แล้วแต่นะว่า Aniplus เขาจะใจดีมอบมาให้เรื่องใดบ้างโดยในซีซั่นนี้นะฮะมี ผู้กล้าขี้ระแวงนะฮะแล้วก็ Assassin Pride Granblue Fantasy อืม อ่ะมีแค่นี้แหละนอกจาก Aniplus นะฮะก็ยังได้ทำการ co กับ Dex อีกด้วยนะฮะ Dex ซึ่งเป็นเอ่อค่ายที่ข้องเกี่ยวกับอนิเมะในประเทศไทยเรานั่นเองนะฮะซึ่งในซีซั่นนี้ก็มี Sword Art Online นะฮะ War of Underworld และไม่ใช่แค่ว่า เอ เอส Play จะตามรายซีซั่นแล้วเนี่ยวันดีคืนดีเขาก็อาจจะมีการนำเมะเรื่องใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก Aniplus หรือว่าทาง Dex ก็ดี และที่ผมตกใจที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อไม่นานมานี้แกแกเพิ่งได้เอาไอ้นี่มา One Punch Man นะฮะแล้วก็ Isekai Quartet ใครที่ชื่นชอบการดูอนิเมะเนี่ย เอ เอส Play ก็เป็นแหล่งการดูซับไทยที่เรียกได้ว่าใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับในประเทศไทยนะฮะและช่องทางต่อมานะฮะ Aniplus Asia นั่นเองที่ผมเพิ่งได้พูดไปเมื่อกี้นะฮะซึ่ง Aniplus Asia เนี่ยเป็นช่องทีวีนะครับถ้าคุณอยากรับชมอนิเมะเนี่ยก็ต้องดูตามตารางเวลาอนิเมะที่ทางเว็บไซต์ของเขาประกาศเอาไว้ซึ่งช่องทางการชมก็ง่ายๆครับทาง เอ เอส Play เช่นกันโดยกดไปที่โหมดทีวีครับแล้วมันก็จะมีช่อง Aniplus ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมแค่คุณเลื่อนๆไปซีซั่นนี้ก็อย่างที่บอกไปมีผู้กล้าขี้ระแวง Assassin Pride Granblue Fantasy สอง ส่วนที่ไม่ได้ส่งให้ เอ เอส Play ก็มีเอ่อ ไอ มวยปั้มโฮชิไอโนโซระซึ่งเรื่องนี้ผมอยากดูมากนะ แต่แม่ แม่งไม่เอาลง เอ เอส พี กูเจ็บใจฮะ แล้วก็ ก็ใช้ขอพลังแบบทั่วๆไปไม่ใช่หรอหกเรื่องนี้นะที่ถือครองมีทั้งซับไทยแล้วก็ซับอังกฤษ ซึ่งซับไทยเนี่ย ซับไทยของ Aniplus <laughs> จะเรียกว่าไงวะ คือเรียกเรียกว่าเผาแล้วกัน เรียกว่าเป็นซับไทยแบบเวอร์ชันเผานะ คือแบบก็มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ แต่มันเหมือนขี้เกียจเขียนนะต่อไป Flixer ฮะ Flixer นี่ก็ตามรายซีซั่นเหมือนกัน ก็มีผู้กล้าขี้ระแวงกับ Rifle is Beautiful ซึ่งทาง Flixer เนี่ยก็คือ Dex ใช่ไหมล่ะโดยเขาจะให้ดูอนิเมะฟรีแค่
No.
สาม ตอนแรกฮะ ซึ่งถ้าคนอยากดูต่อเนี่ย คุณก็ต้องเสียเงินแค่ แปดสิบเก้า บาทต่อเดือนเอง ชิวๆ อย่างน้อยการเสียตังค์ดูมันก็น่าภูมิใจอ่ะ มันคือมันเป็นการดูได้อย่างมีเกียรติอ่ะ ว่ากูเสียตังค์ให้กับผู้สร้างอนิเมะให้กับทาง Dex นะเว้ย ไม่ใช่ดูแบบปลิงๆในเว็บเถื่อนเหมือนกับเด็กกับน่าผมว่าอย่าไปเสียศักดิ์ศรีเลยครับเรื่องแบบนี้อ้อที่ผมตกใจคือ Get Out Fate Heaven Feel มาลง อันนี้ผมอยากดูนะ ไอ้ movie เรื่องนี้เนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้ติดตาม Fate เนี่ย และขอแนะนำเลยนะฮะสำหรับสายโรแมนติกกับทามาโกะมาร์เก็ตเพียงแค่คุณโหลดแอปนี้คุณก็ได้ดูซีรีส์นี้แบบฟรีๆเต็มอิ่ม ทั้งแบบอนิเมะซีรีส์และแบบเวอร์ชัน movie ซึ่งการดูฟรีเนี่ย เออมันก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้น่ารำคาญอะไรนะฮะ อย่างน้อยทุกๆหนึ่งวิที่คุณดูโฆษณาเนี่ย ก็เป็นเม็ดเงินให้กับทาง Flixer เขานะฮะ ซึ่งในเรื่องของซับเนี่ย ผมคิดว่าซับของ Flixer ของ Dex เนี่ยทำออกมาได้ดูดี ดูดีมากๆเลยนะฮะ ดูดีกว่านิพัทหลอยขมอะผมว่า ถัดมาที่ วี ที วี ฮะ วี ที วี ก็ไม่มีอะไรนะ คือตามรายซีซั่นก็จริงแต่ ตามแค่ซีซั่น มีประวัติการตามรายซีซั่นแค่ครั้งเดียวกับ ด็อกเตอร์ Stone เมื่อเอ่อ ซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะ ส่วน fall นี้ก็แกยังไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรมาลงเลย ส่วนอย่างอื่นก็เป็นการ์ตูนจีนฮะ ก็ช่างแม่ง ถัดมาที่ Amazon Prime นะฮะ Prime Video ดิ เรียกว่าตาม เออ เรียกว่าตามรายซีซั่นอยู่นะ มี Vinland Saga เออ โดโรโร แล้วก็ส่วนในซีซั่นนี้ก็มี เบบิลอนนะฮะ เบบิลอน ซึ่งผมอยากดูนะ แต่ว่า เออ <laughs> ผมขี้เกียจเสียตังค์หลายทางมาดูกับ ผมขี้เกียจเสียตังค์หลายทางมาดูกับ Amazon แล้วไง คือคือผมสมัครกับ Grand Blue Dreaming ฮะ เรื่องนี้เห็นหลายคนชอบอยู่ จูเลียตอ่า คุสุโนะฮอนไค แล้วก็มีอะไรอีกน่าสนใจ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ซีซั่นนี้มีเรื่องเดียวนะก็คือ Babylon โดยที่ Prime Video เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นซับอังกฤษนะฮะ
การแค่ซับอังกฤษเองไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเว้ย ถ้าปากคุณยังบอกว่า คุณชอบอนิเมะ คุณรักอนิเมะ คุณจะทุ่มจิตปัญญาทั้งหมดไปกับมันเว้ย คุณจะไม่มองว่ามันเป็นปัญหาเว้ย มันก็อยู่ที่ว่าคุณรักพอจะทุ่มสปิริตไปกับมันเปล่า ถ้าคุณสปิริตไม่พอจะทำอย่างนั้นแล้วก็ มันก็ไม่เรียกว่ารักอนิเมะเว้ย
ต่อมาที่ช่องทางใหญ่ๆอีกช่องหนึ่งฮะ และรับชมเข้าถึงได้ง่ายมาก คือคุณ search YouTube ฮะ พิมพ์คำว่า มุเซเอเชียนะฮะ จะเป็นช่อง จะเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย มีผู้ติดตามอยู่สอง สองแสน subscriber นะฮะ แกเป็นช่องดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์อ่ะ ซึ่งซีซั่นนี้แกก็เอาเอามาลงเยอะอยู่นะ มีหกเรื่องเลย ก็มีโนกันโนไลท์ฮะ เอ่อคานดากาวะ Just Girl ครับ แซด เอ็กซ์ Code Reunion อ่า แล้วก็ Special Kai อะไรไม่รู้ Unit Special เซเว่น Welcome to Demon School Iruma คุงอ่าจูเบลเกงกิฮัตสึบอยครับ แล้วก็ไอเรื่องเฮียเนี่ยนะ เช่นกับกับผู้กล้าขี้ระแวงฮะ แล้วก็โลกไร้หนังสือ ห้าหก เรื่องนะครับสำหรับมุเซเอเชีย เป็นซับอังกฤษทั้งหมดนะฮะ และที่ผมติดใจช่องนี้มากคือแกเอาเฮียวกะเฮียวกะทั้งซีรีส์มาลงเนี่ยอ่าสดชื่น มันเป็นการดูเฮียวกะที่มีความสุขมากฮะดูได้ครบเลย ผมชอบมากเรื่องนี้ เพราะผมเป็นแฟนเกี่ยวนี้ด้วยไง ก็ต้องขอบคุณทางมูเซเอเชียมาทางที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เอาเฮียวกะมาลง เอรุจังน่ารักมากครับ พระเอกก็หล่อนะแต่พระเอกพระเอกหล่อนี่เรื่องใหญ่กว่า เรื่องใหญ่กว่าเอรุจังนะ โดยการดูกับมูเซเอเชียเนี่ยมันมันก็จะมีโฆษณาขึ้นบ้างฮะ แต่ก็เป็นโฆษณาที่แบบโฆษณา YouTube ทั่วไป กดข้ามได้กับโฆษณา สี่ห้า วิอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้น่ารำคาญเท่าไหร่ เอาล่ะเราไปที่ช่องทางที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น กันหน่อยละกันคือทาง Crunchyroll ฮะ ทาง Crunchyroll เนี่ย คุณจะต้องเปิด วี พี เอ็น ของอเมริกานะฮะเพื่อเพื่อจะทำการมุดเข้าไปดู ถ้าคนไม่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย อนิเมะที่มีอยู่ในโซนไทยก็จะน้อยมากๆฮะ แล้วก็รายซีซั่นก็จะน้อยเหมือนกัน ซีซั่นนี้ฮะมีเรื่องอาฮิรุโนโซระอ่า ก็โลกไร้หนังสือ Assassin's Pride บาบาดันยา Black Fox ฮะ เอ่อ ไอเรื่องเฮียเนี่ยที่มึงฉายไม่ได้ได้ไม่นาน ภาคสามนะฮะ แล้วก็ไอเรื่องเฮียนี่อีก แล้วก็ฉันขอพลังแบบทั่วไปไม่ใช่เหรอ อ่า Fate Grand Order ฮะ ภาคล่าสุด อืม Granblue Fantasy สอง เอ่อเจ็ดเทพโจรสลัดมอปลายครับ กันดั้มบริวอะไรวะ เออ กันดั้มแล้วกัน My Hero Academia สี่ ฮะ ลงที่ทางนี้เช่นกัน New and Preta โอเลสกิ นาโนะครับ Sword Art Online Radiant สอง ฮะ อิรุมะคุง ก็ไอหนูยอดนักกุ๊กครับ สุดท้ายที่ We Never Learn สอง ครับ โดยที่ทาง Crunchyroll เนี่ย คุณดูดูได้ฟรีนะ แต่การดูฟรีในที่นี้เนี่ย มันก็จะแบบโฆษณาทุกๆสองวิ คือไม่ใช่สองวิอะโฆษณามันจะยึดเยียนมากๆล่ะ และตัวหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าวินาทีแบบ YouTube นะฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งนาหนึ่งนาทีได้เลยมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะดูทาง Crunchyroll เนี่ย ผมแนะนำให้สมัครเป็นสมาชิกเขาเถอะครับ แค่สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ผมว่าคุ้มนะ แต่ก็เป็นซับอังกฤษเช่นกัน แต่การดูซับอังกฤษก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะฮะ ฝึกๆไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชินเอง ดีออก ดูซับอังกฤษได้สามภาษาเลยนะ ญี่ปุ่นอังกฤษไทย
Really, nigga?
สุดยอด เว็บใหญ่ๆอีกเว็บเช่นกันฮะ เป็นเว็บนอกนะ ผมยกมาเป็นเว็บนอกหมดเลย เพราะว่า อย่างว่าในไทยเรายังยังไม่อินกับวงการอนิเมะอะไรขนาดนั้นนะครับ hulu dot com อ่า อันนี้ก็ต้องสมัครสมาชิกเช่นกันฮะ ไม่งั้นคุณจะโดนโฆษณายัดเยียดมากๆ My Hero Academia ฮะ Sword Art Online War Never No Gun Life Starlight อืมก็ Stand My Hero Phantasy Star Online อืม Special Seven Fairy Gone ภาคสองไหมโคโนโอโตะอืม Azur Lane Azur Lane นี่ผมอยากดูมากนะ แต่ว่าผมจ่ายให้ Crunchyroll แล้วไง ผมยังไม่ แล้วผมก็ไม่อยากเสียตังค์หลายทางนะครับ เฮ้ย หรือว่าเดือนนี้ผมสมัครกับทาง Hulu ดีทาง Hulu เดือนนี้มีน่าสนใจกว่า Crunchyroll เยอะนะ เอาดีไหมเรา เอาดีไหม After School This Club ครับ ผู้กล้าคิดระแวง มวยปั้มอ่ะ ก็เท่านี้นะฮะ เอาล่ะ เว็บถัดไปครับ Funimation Funimation นี่ต้องเข้า วี พี เอ็น ยู เอส ดูเท่านั้นนะครับ เพราะแม่งบล็อกไทยเรา โหดมาก นี่ก็ต้องสมัครสมาชิกเช่นกันฮะ ไม่งั้นการดูฟรีก็จะโดนโฆษณายัดเยียดเช่นกัน โดยทั้งสามเว็บก็เฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร โดยซีซั่นนี้ก็เช่นกันฮะ กับ My Hero Fourth Season อ่า War and World Fate Gone Order ฮะ Raiden สองอ่า ผู้กล้าคิระแวง No Gun Life Fairy Gone สองอ่ะโคโนโอโตะฮะ Case File Granblue Fantasy สองฮะ Special เซเว่น We Never Learn สอง Oresuki Phantasy Star Online สอง ผู้กล้ามวยปล้ำอาร์เซเลน Stand My Hero Star Life Africa Salary Land นะ After School อ่ะ Actor Song ครับ เฮ้ย Funimation นี่ เฮ้ย line up น่าสนใจนะ ผมสนใจหลายเรื่องเลยล่ะ ที่ Crunchyroll ไม่ได้เอาลง แต่ว่าการสมัครสมาชิกกับ Funimation เนี่ยมัน ไม่รู้ดิผมลองแล้วมันยุ่งยากอ่ะ มันต้องลงลงที่อยู่ที่อยู่ในอเมริกาด้วย ผมก็เลยเมินฮะ ผ่านแล้วกัน ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับช่องทางการดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ที่ตามรายซีซั่น ทีนี้เรามาดูช่องทางถูกลิขสิทธิ์เช่นกันแต่ไม่ได้ตามรายซีซั่นบ้างดีกว่า ตัวใหญ่ๆเลยก็ Netflix อ่ามีอะไรบ้างอ่ะโคเซียน โตเกียวกู Sword Art อืม Python อ่ะ One Punch Man อ่า My Hero เช่นกัน ไซคิ Re:Zero อากาเมะโนเกมโนไลฟ์ โซมะ โทราโดระ นารุโตะ โคจิอาร์ตฮะ ดันเจียน ก็เยอะแยะมากมายนะฮะ Violet Evergarden เช่นกัน Overlord นะเยอะแยะมากมาย แต่ทาง Netflix เขาไม่ได้ตามรายซีซั่นไง จะเป็นการนำอนิเมะที่มัน popular มากๆมาลงมากกว่านะฮะ หลังจากที่เมเรื่องนั้นฉายไปแล้ว ซึ่ง Violet Evergarden เนี่ย คือผมอยากดูเรื่องเรื่องนี้ซ้ำสักพันครั้งนะ แต่ว่ามันอยู่ใน Netflix ไง และค่าบริการ Netflix มันก็ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไม่ได้ถูกๆ <laughs> การจะไปสมัครหลายช่องทางก็เปลืองตังค์นะฮะ ไม่แน่นะยายบาอาจจะลง Netflix ก็ได้เออใครจะไปรู้อะ Netflix นี่ก็ซับไทยเน้นๆเลยนะ แต่ว่าซับไทยในที่นี้ก็บางทีก็แปลตรงตัวเกิน แปลตรงตัวแบบไม่ได้อารมณ์ แปลตรงตัวแบบบางครั้งมันก็ไม่ได้อารมณ์นะฮะบางครั้งมันก็เป็นประโยคทื่อๆไปนะแก๊งการ์ตูน แอปแก๊งการ์ตูนนั่นเอง อนิเมะก็มีมากมายฮะ ทั้งหมดเป็นภาคไทยทั้งหมดนะ ส่วนใครที่ชอบภาคไทยเนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนแก๊งการ์ตูนได้ ห้าสิบบาทก็ดูได้หลายวันแล้วใช่ไหมล่ะ เออ เติมตังง่ายจะตายฮะ เติมตังก็ทาง TrueWallet ฮะ หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ง่ายจะตายฮะ มีกินทามะ Date A Live <coughs> บันทึกใสหัวใจว้าวุ่นนะเคียวไคโนะคานาตะ อืม พี่น้องปริศนาโรงเรียนเวทมนต์ Golden Child Sword Art ฉันนี่แหละพ่อบ้านนะ Fairy Tail ครับ Lucky Star Reborn High School ดี เอ็กซ์ ดี Guilty Crown โอ้เยอะแยะมากมายฮะ ที่ทางแก๊งการ์ตูนถือลิขสิทธิ์ไว้ฟรี ฟรีเหมือนกันจูนิเบียวอ่ะ Fate Zero อ่ะ เฮ้ย Fate Zero มีภาคไทยด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ฮะ บาคุมังอ่ะ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ผมจะเน้นที่เมะของเกียวนี้นะฮะ เพราะว่าผมชอบเกียวนี้เป็นพิเศษนะครับ ถัดมา iFlix iFlix นี่ก็มีทั้งดูฟรีแล้วก็เติมตังค์นะฮะ เติมตังค์ก็ไม่ถึงร้อยมั้ง iFlix One Punch Man ฮะ ห้องเรียนลอบสังหาร New Game ก็ Vanguard นะ Snow White Mob Psycho ฮะ ก็ Charlotte เอ่อ Full Metal Panic Your Lie in April เอ่อ All Out ประมาณนี้ฮะสำหรับ iFlix ไปดูกันได้ฮะ เรื่องไหนที่ไม่ขึ้น วี ไอ พี เนี่ยก็ดูฟรีใช่ไหมล่ะ เอช โอ แอล คิว นี่ก็มีทั้งซับไทยแล้วก็ภาคไทยนะ มีโคนัน มีไรพิวสาวมหัศจรรย์แท็บเล็ตเปลี่ยนโลก ส่วนใหญ่ก็เสียตังค์ดูนะฮะ ประมาณร้อยกว่าเรามากันที่ True ไอ ดี ฮะ โปเกมอนฮะ รู้สึกว่า True นี่จะเป็นเจ้าใหญ่ๆเลยมั้งที่ทำเกี่ยวกับโปเกมอนเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็เกมการ์ดอะเอาเข้าไปโดเรมอนนะ ส่วนใหญ่ก็เออไม่ใช่เมะไม่ใช่เมะติดกระแสอะไรทั่วไปนะฮะ แต่ใครที่เป็นแฟนโปเกมอนก็มาอุดหนุนกันได้ฮะที่ทาง True ไอ ดี ถัดไปฮะที่ ไลน์ ที วี มี One Piece ฮะ โอ้ ไลน์ ไลน์ ที วี ดูฟรีฮะ แต่รู้สึกว่าจะมีโฆษณาขึ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มี One Piece ฮะที่ตามมาจนถึงปัจจุบัน Reborn นารุโตะ โทริโกะ ดราก้อนบอล One Punch จับโจรคิด แล้วก็เบนเทนฮะ เบนเทน
อ้อนอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณลองเปิด วี พี เอ็น ยู เอส แล้วเข้า YouTube ดูเนี่ย คุณจะพบว่า YouTube ของคุณเป็นเวอร์ชั่นของ ยู เอส ของอเมริกา ซึ่งมันจะมันจะแบบว่ามีเอ่อฟีเจอร์เกี่ยวกับอนิเมะให้คุณได้ search นะฮะ มันก็จะปรากฏอนิเมะมากมายนะฮะให้คุณได้เลือกซื้อเช่าดูแบบเสียตังค์นะฮะ ก็ประมาณเช่าเรื่องหนึ่งก็เอ่อร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็เป็นอีกช่องทางใกล้ๆ ก็มีอะไรบ้างอะ คิมิโนะนาวะ โคเอโนะกาตาชิ ไฟเวิร์ก แล้วก็เอ่อลิสโตอาโออิโตริเอ่ออะไรอีกมากมายนะฮะ My Hero Academia ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่องทางหนึ่งที่คล้ายๆกันเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่ใช้ระบบ iOS นะฮะ คุณจะพบว่ามันมี iTunes Store ติดมาด้วยนะ และถ้าคุณลอง search เข้าไปที่ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่อนิเมะใน iTunes เนี่ยจะเป็นสำหรับเวอร์ชั่นภาพยนตร์เท่านั้นนะครับที่วางขาย แล้วก็ให้เช่านะเห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท กับคิมิโนะนาวะ รักไร้เสียงเช่นกัน ดอกไม้ไฟ
แท็บเล็ตนะครับ ไม่แน่เทนกิโนโกะอาจจะมานะใน iTunes Store ก็หลากหลายช่องทางที่ผมแนะนำกันไปนะฮะ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมสิ่งนี้สำคัญที่สุด อย่างน้อยการเสียตังค์ดูมันก็มีศักดิ์ศรีกว่าการไปดูเป็นปลิงแบบฟรีๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผม